สวัสดีจ้า มื้อนี้จ้ามาพบกับเซลล์มีนาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มีนาสิพามาเบิ่ง L4018SP มือ 2 จ้า รายละเอียดโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นยังไงมาดูเลยจ้า
จ้า ตัวนี้นอกจากจะเป็น L4018SP มือ 2 จ้า อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆอยู่จ้า ตัวนี้เป็นรถปี 64 จ้า ใช้งานอยู่ที่ 1,732 จ้า ตัวนี้จ้าเซลล์มีนาจัดโปรพิเศษเฉพาะกับเซลล์มีนา แล้วก็เฉพาะวันนี้เท่านั้นจ้า ดาวน์รับรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นจ้า รับรถ 5,000 บาทไม่มีบวกเพิ่มจ้า ตัวนี้จะส่งได้สูงสุด 6 ปีจ้า จะเป็นรายปีมีงวดย่อย หรือถ้าลูกค้าสะดวกเป็นรายเดือนก็มีเหมือนกันจ้า ก็คือรถสภาพเดิมๆจ้า ถ้าลูกค้าสนใจจองจ้ารถก็จะได้เอาไปตรวจเช็คปรับสภาพให้ใหม่จ้า ตรวจเช็คก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่จ้า ดูซีลดูลูกหมากอะไรให้ใหม่จ้า เอกสารจ้าก็จะมีบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านจ้า คนซื้อกับคนค้ำ ก็คือจะได้ใช้คนค้ำ1คนจ้า คนที่อยู่คนละบ้านเลขที่กับคนซื้ออายุไม่เกิน 70 ปีได้หมดเลยจ้า คันนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่ฟรี1คู่จ้า สนใจจ้า 0885494844 เซลล์มีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้า โทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้า